ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment ปตท โกแก่ ยามาฮ่า เสนอ
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เฮ้ย ถึงแล้วอึ๊บเดี๋ยวก่อน โอ๊ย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 ช้าแล้ว โอ๊ยโอ๊ยแกไงล่ะ เอาอีกละ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ยเหงื่อแตกไปหมดเลยโอ้ยตอนนี้นะคะน้ำพึ่งอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ นัดกับผู้ว่าไว้เลทแล้ว ขอตัวไปก่อนนะคะเอ้ยไปละ สวัสดีค่ะผู้ว่ารอนานไหมคะ
นี่ครับคุณน้ำผึ้งครับ ครับครับเพิ่งมาเหมือนกันครับ
ค่ะน้ำพึ่งต้องขอบพระคุณผู้ว่ามากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการค่ะแต่ว่าทราบมานะคะว่าผู้ว่าจะพาน้ำพึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มาอย่างที่สถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็มีประเพณีโบราณด้วยนั่นคืออะไรคะ
ครับ ครับ ครับก็เนี่ยนะครับที่เรานัดเจอกันตรงนี้นะครับ
ค่ะ
วัดแม่สอดหน้าด่านหรือที่ชาวไทยใหญ่เรียกว่าแม่สอดหน้าด่านเนี่ยนะครับนะก็ประเพณีที่ว่าก็คือประเพณีแลอุปัตตกาก็คือแลก็คือดูมาดูงานอุปัตตกาก็เป็นอุบาสก
อ๋อค่ะ
อุบาสกในภาษาไทยเขาก็จะมาเลี้ยงพระมาอะไรกันเดี๋ยวรายละเอียดเรา ผมว่าเชิญคุณน้ำผึ้งขึ้นไปบนศาลาการประเรียนไปกราบพระด้วยกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องรายละเอียดของประเพณีครับ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเลยนะคะ
ครับผม นะครับ
วัดแม่ซอดหน้าด่านเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ประมาณพศสองพันสี่ร้อย ชาวบ้านเรียกวัดนี้ว่าวัดเงี้ยวหลวงหรือว่าวัดหลวงค่ะแต่เดิมบริเวณนี้เป็นที่พักแรมของบรรดาพ่อค้าชาวไทยใหญ่ต่อมาได้มีการตั้งบ้านเรือนมากขึ้นจึงได้ร่วมใจกันจัดสร้างวัดนี้ไว้เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านค่ะ ผู้ว่าก็อยากจะให้ เล่าถึงความเป็นมาของประเพณีอุปัตตกาค่ะว่ามีมาได้อย่างไรอะค่ะ
ครับ ครับก็จริงๆประเพณีนี้เท่าที่ชาวบ้านเล่าสืบต่อกันมาก็เริ่มมาตั้งแต่ประมาณปี สองพัน สี่ร้อยหกสิบ ก็เรียกว่าร่วมร้อยปีมาแล้ว ก็เป็นประเพณีที่ชาวใหญ่ชาวไทยใหญ่ชาวบ้านเนี่ยก็มารวมกันมาแห่ทำขบวนแห่มาถวายพระ
ค่ะ
ถวายอาหารพระในวันโกนในช่วงเข้าพรรษา
อืม ค่ะ
วันโกนก็คือประมาณสิบสี่ค่ำแต่ว่าจะเป็นประเพณีใหญ่จริงๆก็คือมากันเยอะที่สุดก็คือสิบสี่ค่ำเดือนสิบนะครับก็คือเนี่ยวันวันนี้แหละฮะเนี่ยเราก็ก็เดี๋ยวชาวบ้านก็จะมากันเยอะแยะนะครับก็แต่งชุดขาวแล้วก็เอาข้าวของเอาอาหารมาถวายพระ
ค่ะ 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 รู้สึกว่าชาวบ้านเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย
ครับก็ชาวบ้านก็กินข้าวกินปลากันเสร็จแล้วทยอยขึ้นมาบนศาลา สักครู่ก็เดี๋ยวจะรับศีลรับพรจากพระ
ค่ะ
แล้วก็จะได้เริ่มขบวนแห่กันครับ
ค่ะ หลังจากที่คณะอุปัตตการับศีลรับพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะดำเนินการแห่รับข้าวพระพุทธไปตามบริเวณต่างๆใกล้เคียงค่ะ ข้าวของที่ใช้หาบจะต้องเป็นสีขาว รวมทั้งคณะอุปัตตกาทุกคนก็ต้องนุ่งขาวห่มขาวด้วยเช่นกันค่ะ ที่สำคัญต้องไม่ใส่รองเท้า พร้อมทั้งต้องสำรวมอาการเหมือนพระในยามบิณฑบาตเลยค่ะ ผู้ว่าคะน้ำพึ่งว่าประเพณีอุปัตตกาเนี่ยนะคะ ดูไปแล้วก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เพิ่งไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อนเลย เห็นที่นี่เป็นที่แรกอะค่ะ
ครับก็เป็นประเพณีเก่าแก่ของ
แล้ว
ชาวไทยใหญ่
ค่ะ
ก็สืบสืบต่อเนื่องกันมาเราก็อยากจะอนุรักษ์เอาไว้ นะครับสำหรับคนรุ่นหลัง
ค่ะ
และสืบทอดประเพณีที่ดีงามเกี่ยวกับพุทธศาสนานี้ไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ อยากจะ เป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวต่างแดนได้มาศึกษา
ค่ะ
ได้มาเรียนรู้ครับ
ค่ะ พูดถึงชาวบ้านเองเนี่ยก็ให้ความสนใจกับประเพณีกันดีมากเลยนะคะทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะต่างมาร่วมในงานบุญนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
โห นี่ถ้าผมพึ่งไม่ได้ผู้ว่ามาแนะนำประเพณีนี้นะคะ พึ่งก็คงไม่รู้จักประเพณีหรอกค่ะ ต้องขอบพระคุณผู้ว่ามากๆเลยนะคะที่
ครับ คุณครับ
ได้ให้เกียรติมาร่วมในรายการ แล้วก็แนะนำประเพณีดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้าวันใหม่ในวันนี้นะคะ น้ำผึ้งจะเริ่มกันด้วยอาหารมื้อเช้าที่ขึ้นชื่อของอำเภอแม่สอดนะคะเขาบอกว่าเป็นโรตีค่ะ แต่ว่าเป็นโรตีที่ไม่เหมือนใครนะคะ ที่นี่เขาอบโอ่งเอ๊ะจะเป็นยังไงตามพึ่งมาเลยค่ะ นี้แหละค่ะ โอ้ บรรยากาศบรรยากาศดูนี่ ทำกันสดๆเลยนะคะนี่ อันนี้คือโอ่ง และร้านนี้เป็นร้านเก่าเก่าแก่ เปิดกี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
เปิดมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะ โอ้โหหน้าตาเป็นยังไงคะเนี่ยน่าทานนะคะเพิ่งว่าเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าเนาะ มีนมร้อนด้วยค่ะ มีทั้งนมวัวแล้วก็นมแพะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกกินนะคะ แล้วก็อย่างนี้ล่ะ อืม อืม ของเขาดีจริงๆ
จากตัวเมืองแม่สอด น้ำผึ้งเดินทางไปประมาณ เก้า กิโลเมตร เพื่อไปพบกับผู้ใหญ่บ้านที่วัดไทยสามัคคีแห่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ค่ะน้ำพึ่งว่าเอ่อเราไปชมสถานที่ที่น่าสนใจภายในวัดกันก่อนเลยดีไหมคะ
ครับเชิญไหว้พระเจ้าทันใจก่อนนะครับเชิญในโบสถ์แล้วก็เชิญพบกับเจ้าวาดนะ
ได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
วัดไทยสามัคคีแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระเจ้าทันใจ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านค่ะ ที่เรียกว่าพระเจ้าทันใจนั้นเป็นเพราะพิธีการสร้างไม่เหมือนพระพุทธรูปทั่วไป และมีกำหนดการซับซ้อนตามพิธีแบบล้านนา โดยจะต้องทำการปั้นให้แล้วเสร็จภายในวันเดียว และต้องมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตลอดจนแล้วเสร็จ จากนั้นต้องทำพิธีเบิกเนตรตลอดกันทั้งคืนเลยล่ะค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรอยู่ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดไทยสามัคคี วัดหลวงพ่อทันใจรัตนมุงเมือง ซึ่งวันนี้เป็นวันออกพรรษาพอดี ก็มีญาติโยม แวะเวียนเข้ามากราบ ขอพรหลวงพ่อทันใจเป็นประจำ ทุกๆวันและก็วันหยุดหรือว่าวันสำคัญทางศาสนาก็จะเยอะเป็นพิเศษหน่อยวัดนี้อาศัยการพัฒนาด้วยอาศัยหลักความสามัคคี ของคนในชุมชน วัดบ้านโรงเรียน ร่วมกัน คณะผู้ใหญ่บ้านอบตเรามีชมรมทุกชมรม ในการมาช่วยพัฒนาให้ความสะอาด ร่มเย็นแล้วก็สวยงามให้แก่ทางวัดมีพิพิธภัณฑ์ไม้แกะสลักและก็รวบรวมของเก่าของใช้พื้นบ้าน ที่ว่าการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตชุมชนได้เปลี่ยนแปลงไปเราก็เลยว่าเราน่าจะรวบรวม ของพวกนี้ไว้ ให้ชนรุ่นหลัง ได้ศึกษาว่า วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเราในอดีตนั้นเป็นยังไง
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์วัดไทยสามัคคี ห้องนี้จะเป็นห้องแรกเกี่ยวกับ เกี่ยวกับลัทธิต่างๆ และก็ความเชื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม หรือพระพิฆเนศตลอดจนถึงมีฮกลกซิ่วแล้วก็พระพุทธรูปต่างๆ ที่เป็นความเชื่อในนิกายต่างๆ นั่นเอง
พิพิธภัณฑ์ไม้แกะสลักที่เห็นนี้นะคะเป็นงานฝีมือช่างชาวบ้านที่ใช้ไม้ตายแล้วซึ่งอยู่ในเขตป่าชุมชนของหมู่บ้านแม่กืดหลวงนำมาแกะสลักเป็นรูปต่างๆค่ะซึ่งปัจจุบันได้จัดแสดงอยู่ณศาลาการประเรียนวัดไทยสามัคคีที่กำลังจัดสร้างเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บรวบรวมไม้แกะสลักและของพื้นบ้านอีกมากมายให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับอนุชนรุ่นหลังสืบไปค่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องที่สามจะจะแสดงเกี่ยวกับ สิบสอง ราศีหรือหรือว่านักกษัตริย์นั่นเองก็จะมีตั้งแต่ชวดฉลูขาลเถาะและแต่ละปีนี้ก็จะมีถ้าเป็นคนเหนือเขาจะเรียกว่าตัวผึ้งก็คือพึ่งพาอาศัยอยู่ตามสัตว์ต่างๆประจำปีก็จะได้ดูว่าเอ๊ะปีของเรามี
ค่ะ
มีตัวอะไรหรือว่ามีมนุษย์หรือว่าเทวดาเป็นมิ่งขวัญประจำปีนั่นเอง
ค่ะ มาเมียค่ะมาเมียค่ะท่าน
มะเมีย
มาเมียมาเมียค่ะ
มะเมียเป็นเทวดา
ให้ท่านอธิบายค่ะ
เป็นเทวดาผู้หญิงนะอยู่ธาตุไฟ
ค่ะ
มิ่งขวัญของอ่าคนธาตุไฟนี้ก็จะสิงอยู่ใต้ต้นกล้วยจ้ะอ่าอันนี้ก็คือลักษณะ เด่นของปีมะเมีย ห้องนี้จะจัดแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวบ้านด้านหน้าของโยมที่เห็นนี้ก็คือเครื่องสืบชะตาของชาวล้านนานั่นเอง
ตัวนี้ใช่ไหมคะ Predator ที่ ท่านเจ้าอาวาสท่านได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้บอกว่า ได้ จัดแสดงเพื่อที่จะดึงดูดเด็กๆมาที่วัด
อ๋อใช่แล้วจะโยมเวลามีเด็กๆขึ้นมาดูพิพิธภัณฑ์บางทีก็ความรู้เยอะเกินไปเด็กอาจจะเบื่อแล้วก็อาจจะไม่ค่อยสนใจก็เลยมีตัว Predator นี่แหละมาดึงดูดไว้เป็นจุดเป็นมุมหนึ่งทำให้เด็กชื่นชอบกัน เวลาเด็กๆมาก็จะชอบมาถ่ายรูปแล้วก็มาดู
ค่ะ
ห้องนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพระพุทธรูปต่างๆที่โยมแล้วก็ ญาติโยมบริจาคมาสังเกตว่าตู้ต่างๆจะมีศิลปะแบบอังกฤษสมัยก่อนเป็นอาณานิคมเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนั่นเอง
กลุ่มจักสานบ้านไทยสามัคคีนะครับอันนี้ประธานกลุ่มจักสานบ้านไทยสามัคคีหมู่ที่เก้า
ค่ะ ลุงขาสวัสดีค่ะ
ครับ
ที่นี่สานอะไรกันบ้างคะ
สลอม
อ๋อฉลอมอันเนี้ยใช่ไหมคะ วันหนึ่งสานอย่างเงี้ยได้กี่ใบคะ
สิบสิบสองใบ
ประมาณสิบสองใบอะคะ แล้วก็นอกจากนี้มองดูแล้วจะเห็นว่ามีไม้กวาดด้วยนะคะ
ไม้กวาดใส่มะพร้าว
และนอกจากผู้ใหญ่พิรมจะพาน้ำผึ้งเที่ยวชมความน่าสนใจในหมู่บ้านแล้ว ยังพาน้ำผึ้งเดินทางมาที่หมู่บ้านใกล้ๆกัน เพื่อมาชมงานฝีมือที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสินค้าโอท็อปอย่างต้นไม้อัญมณีนี่แหละค่ะ
ครับตอนนี้ผมพามาที่สถานที่ทำหยกนะ
ค่ะ อันนี้เขากำลังเอ่อเจียกันเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อย่างหินสีดำเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
จ้ะ เป็นแม็กสตาร์จ้ะ
Black Star
แม็กสตาร์จ้ะ
อ๋อขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะดูได้
อันนี้อันนี้เจียเสร็จยังคะ
จนจะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังกำลังเจียให้เงาให้เขาให้เป็นเงาใสๆ
ค่ะ อันนี้คือ
ตัวนี้ก็เขาเรียกหยกกินบะเสี่ยงจ้ะอย่างนี้นะฮะ
หยกกินบ่อเซียง
ค่ะทำไมหากินไม่หมดเราเอาไปติดเป็นสิริมงคลเจ้า
ค่ะ
สีเขียวนี่มีอำนาจสีขาวจะเป็นสิริมงคลสีเหลืองมั่งมีสีสุขจะเขามีมีตามคำโบราณที่เขา
อ๋อ เขียวมีอำนาจขาวสิริมงคลเหลืองมั่งมีสีสุข
ค่ะ ถูกค่ะมันเป็นของโบราณนะจ๊ะ
ต้นมังกรค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไปไว้ที่โรงแรมหรือว่าที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ เป็นสิริมงคลค่ะ เป็นหยกกับทับทิมค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าหมู่บ้านเล็กๆสองหมู่บ้านอย่างหมู่หนึ่งแล้วก็หมู่เก้าหมู่หนึ่งนี่คือบ้านแม่กึดหลวง หมู่เก้าก็
ครับ บ้านไทยสามัคคี
บ้านไทยสามัคคีนะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจ โอ้โหน้ำผึ้งซื้อของกลับไปฝาก ทางบ้านเนี่ยเยอะแยะมากมาย แล้วคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่ามีโอกาสแวะมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ก็แวะมาสองหมู่บ้านนี้ได้เลยละค่ะ เพราะว่านะคะที่นี่มีอะไรน่าสนใจจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้ำผึ้งเองก็คงจะต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านทั้งสองนะคะ ที่พาน้ำผึ้งเยี่ยมชมหมู่บ้านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ก็หมดลงแล้วค่ะ เราทั้งสามคนก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วพี่พึ่งจะกลับยังไงครับ
คะ อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์กลับกรุงเทพค่ะ
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์กลับกรุงเทพโอ
ใช่ค่ะ
้
ทำไมล่ะคะ
ฮะไปรถผมไม่ดีครับ
โอ้ไม่เป็นไรอะค่ะ เกรงใจมากๆเลยนะคะรับรองไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพิ่งทำได้ เดี๋ยวเพิ่งจะทำให้ดู แล้วนะคะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย